อะไรเป็นต้นเหตุที่ทําให้เขาอยู่ในสภาพนี้บริษัทของเขาร่วงแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลจนหนร่วงนะครับจากบุคคลที่ร่ารวยที่สุดของเอเชียเป็นอันดับ3มของเอเชียก็เพราะคําพูดของเขาที่ไปทําการโจมตีนะครับรัฐบาลของจีนจีนเด็ดขาดนะคอมมิวนิสต์ไปเล่นงานเขาปุ๊บเขาจัดเลยเขาไม่หลอไม่เสียเวลา นะครับต่างจากประเทศไทยดาแล้วดาอีกดาแล้วดาอีกใช้เวลานานแจ็คมาเป็นผู้ที่ร่ํารวยฮะแต่ก็พอโตขึ้นโตขึ้นมีอานาจมากขึ้นก็อาจจะเรียกว่า,วาพองมากขึ้นพอพองมากขึ้นเสร็จทีนี้ก็สียิ้นผิงก็คงจัดให้ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ก <c oughs> รับชมทั้งทาง y o u t u นะฮะร,รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มาเริ่มต้นสถานการณ์โควิด -19 สถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดการรระบาดไปทั่วโลกจากมาตร,รการล็อกดาวน์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทำให้โลกเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬารเข้าสู่ปี2020นะเป็นปีใหม่ขึ้นมาทีเดียวนะครับตอนที่ชาวโลกในทศวรรษใหม่กันอย่างครื้นเครงมีคนน้อยคนมากจะนึกฝันจินตนาการว่าจะมีสิ่งใดรอพวกเขาอยู่ในปี2021นะครับในช่วง12เดือนที่ผ่านมาโควิด1 i d e t ทำเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นเกิดอัมาพาตผู้คนเกือบ4 0 0พล้านคนต้องกักตัวเอง นะครับอยู่ที่บ้านเรียกได้ว่านี่คือปีอแห่งการเปลี่ยนแปลงโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างน้อยในช่วงหนึ่งในช่วงอายุของคนหรือกระทั่งอาจจะนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นมาเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เป็นบทความที่น่าสนใจนะครับนัก,นก,นกชีวะดาราศาสตร์เคยเขียนหนังสือเรื่อง The Knowledge นะครับ วิธีการกอบกู้โลกจากหายนะเมื่อปี2014มองว่าโควิด -19 <c oughs> เป็นแค่คลื่นลูกใหม่ที่ซัดสาดชาวโลกแต่สิ่งที่ตามมาจากภายหลังนี่ก็คือซูนามิและปัญหาการเปลี่ยนแปลงภ <c oughs> ูมิภาคและสภาวะโรคกร้อนการท้าทายและหายนะที่จะเปลี่ยนชีวิตมากกว่าโควิดหลายเท่าสำหรับโควิด -19 เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะญี่ปุ่นก็เตรียมที่จะประกาศสภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวอังกฤษก็มีการประกาศแล้วขณะที่เกาหลีใต้ขยายข้อห้ามการชุมนุมเกิน4คนคนะไปทั่วประเทศพร้อมยกระดับามาตรการเว้ยนระยะห่างที่เมืองหลวงนะรับผู้นำญี่ปุ่นเผยกำลังพิจารณาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงโตเกียวและปริมณฑนเพื่อสกัด การแพร่ระาราบาดในรอบที่3ขณะที่เกาหลีใต้ยกกระดับมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอีกครั้งหลังยอดผู้ติดเชือ้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้น1,000คนส่วนที่อเมริกาผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ชั้นนำจากทรัมป์สวนทรัมป์โจมตีว่าตัวเลขผู้ติดเชือ้อแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้ก็กว่า350,000คนสูงเกินจริง นะครับน,นคือโควิด -19 ในอังกฤษก็มีการประกาศล็อกดาวน์โดยบริจอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับในขณะที่ลอนดอนเริ่มมีการฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกานะครับเยอรมนี Germany ก็ฉีดไป2เข็มนะครับสนฉีด2ช้าตามอังกฤษไม่สนหมอใหญ่สหรัฐอเมริกาเปาซีนั้นมีการเตือน สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์ uter, นะครับได้มีการรายงานข่าวว่าไบร์อันนะครับบิงเกอร์นะครับผู้ป่วยโรคไตาชาวอังกฤษวัย82ปีกลายเป็นคนแรกที่ได้รับวัคซีนเอสตราดาที่โรงพยาบาลออกฟอร์สนะครับขณะที่นายกรฐมนตรีของอังกฤษบริจอนสันเตรียมสั่งใช้มาตรการเข้มงวดขึ้นรับมือเยอรมน,นีให้ความสนใจ ะจะให้การฉีดวัคซีนเข็มที่2ล่าช้าออกไปตามลอนดอนอไม่สนใจเสียงวิจารณ์จากผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาดอร์เอนโทนีเปาซีที่ออกมาเตือนว่าไม่เป็นไปตามวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ21วันในเข็มที่2นะรเรื่องของทรัมป์ปรากฏว่าแฉเทปเสียงทรัมป์ขู่เจอเจียพริกการเลือกตั้งนะครับ ขณะ10อดีตบิ๊กพ n н ากอนนะครับ,บวนทหารงดยุ่งผลการเลือกตั้งให้ความร่วมมือถ่ายโอนอำนาจอย่างราบรื่นนะครับสื่อมาการเผยแพร่เทปเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัม์บีบเจ้าที่ระดับสูงดูแลการเลือกตั้งของรัฐเจอเจียนะครับซึ่งเป็นสมาชิกของรีพับลิกันให้หาคะแนนเสียงเลือกตั้งจมวนมากพอที่จะล้มล้างชัยชนะของโจไบเดน ในรัฐนั้นขณะที่ในอีกด้านหนึ่งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งหมด10คนฮะจากทั้ง2พรรคใหญ่เดมโมแครตและก็ลีเบอร์เรนนะครับซึ่งรวมไปถึงคนที่ชรัมป์เคยแต่งตั้งมากับมือร่วมกันรเรียกร้องให้เป็นตาก้อนงดแทรกแซงการเมืองและให้ความร่วมมือนะครับเพื่อให้การถ่ายโอนอำนาจดำเนินการไปอย่างราบรื่นก็คืออยาให้ทหารปฏิวัตินั่นเอง ในขณะที่อิหร่านทำการยึดเรือบรรทุกสารเคมีของเกาหลีใต้นะครแก้เผ็ดโดนอายัดเงินจำนวน7 0 0 0ล้านตามคำสั่งของเซ็นเชนของสหรัฐอเมริกานกะครกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านนะครับยึดเรือบรรทุกเคมีติดธงสัญชาติเกาหลีใต้พร้อมลูกเรือจำนวน20ชีวิตขณะกำลังล่องผ่านอาา่าวเปอร์เซีย แกับท่ามกลางข้อพิพาทระหว่างเตหรานกับโซลนะครับกรณีสถานบันการเงินของเกาหลีใต้อายัดเงินทุนของอิหร่านตามคำสั่งคว่ำบาตของสหรัฐอเมริกานะครับรัฐบาลของสมขาวยืนยันว่าเรือมรรทุกสารเคมีลำนี้ถูกทางอิหร่านบุกยึดขณะเดินทางผ่านน่านน้ำนอกชายฝั่งโอมานพร้อมเรียกร้องให้มีการปล่อยลูกเรือและเรือทั้งหมด ในทันทีนะก็เป็นการตอบโต้กันไปมานะครับเพราะว่าฝั่งเกาหลีเหนือนั้นยืนขอไปเกาหลีใต้นั้นยืนฝั่งของสหรัฐอเมริกาเป็นสําคัญสหรัฐอเมริกาใช้หลักการคว่ำบาตรนะรทางเศรษฐกิจเล่นงานอิหร่านนะครับแล้วก็ตัดเรื่องของทางการเงินในขณะที่รัฐบาลออสซี่ก็ไฟเขียวนะครับเจ้าพ่อวิกกิลิกกลับบ้านหากพ้นคดี หลังศาลอังกฤษค้านส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีสกอตต์เบอร์ริสันนะแห่งออสเตรเลียนะบ,บอกว่าจูเนียร์เอสานผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลิกสามารถเดินทางกลับบ้านที่แดนจิงโจ้ได้ทันทีที่คดีความต่างๆสิ้นสุดลงนะหลังศาลอังกฤษมีคำพิพากษาคัดค้านการส่งตัวอดีต แฮกเกอร์ acker, จอมแฉเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะไปยังสหรัฐอเมริกานะก็เป็นเรื่องมานานนะสาเหตุหลักๆก็คือสหรัฐอเมริกาต้องการจะทําการจับกลุมมตัวนะครับอังกฤษไม่ยอมส่งไปเพราะเขาทํางานให้กับอังกฤษนะครับแล้วก็ให้กับออสเตรเลีย,ยก่อนหนนี้ก็เรียกว่าสายลับสองหน้านะครับในขณะที่นบนบอชิงตันก็เตือนแฟนคลับของทรัมนะครับห้ามพกปืน เข้าร่วมชุมนุมใหญ่คัดค้านการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเจ้าที่กลุงมวอชิงตันดีซีก็มีการเตือนอผู้สนับสนุนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าอย่าพกปืนเข้ามาร่วมชุมนุมคัดค้านการเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นวันที่สภาคองเกรสจะมีกําหนดรับรองนะรผลมติคณะผู้เลือกตั้งให้โจบไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ขณะเดียวกันก็มีการระดม กองกำลังในชั่นแนวากาศหลายร้อยนายเพื่อควบคุมสถานการณ์อันนี้กชรช้อมก็พยายามจะปวดกบคงยากหน่อยเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กกลับลำไม่ถอนหุ้น3บริษัทโทรคมนาคมของจีนตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะครับออกมายืนยันล่าสุดว่าไม่มีแผนถอนหุ้น3บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีนตามใบสั่งของชอมนะครับซึ่งถือว่าเป็นการกลับลำเอาดือ้อ จากสิ่งที่ได้ถแถลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยระบุว่าไม่มีแผนที่จะเดินหน้าถอนหุ้นของบริษัทไชน่าโมบายจำกัดไชน่าเ e เลคอมจำกัดและไชน่ายูนิคอนฮ่องกงจำกัดออกจากตลาดหลักทรัพย์อีกต่อไปโดยการตัดสินใจล่าสุดมีขึ้นหลังจากได้มีการปรึกษาหาลือกันรเรื่องของหน่วยงานด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ช่วงกำลังหมดอำนาจนะ โพราเกมนี้เป็นหลักชาตินิยมที่ทรัมป์ใช้ทำการกีดกันทางการค้าแล้วหวังว่าจะเล่นงานจีนและจะทำให้คะแนนนิยมดีขึ้นแต่ทรัมป์กลับทำให้ตัวเองนั้นคะแนนนิยมนั้นต่ำลงตามลำดับเรื่องของแจ็คมาแจ็คมานะฮะซึ่งเป็นผู้ประสบความสำเร็จของจีนมาก่อนก็เป็นคนธรรมดาพยายามจะขายไอเดียเรื่องของเว็บไซต์ขายของทางโทรศัพท์มือถือขายของทางอินเทอร์เน็ต ไม่ค่อยมีคนสนใจต่อมาก็ประสบความสำเร็จจู่ๆช่วงที่ผ่านมาแจ็คหมาหายไปโซเชียลมีเดียสงสัยมากตกลงแจ็คหมาหายไปไหนโลกโซเชียลลือหึง่งถึงขั้นอาจจะถูกจับกลุ่มนะครับสำนักขาวเอเจนซี่รายงานว่าแจ็คหมาผู้ก่อตั้งอาลีบาบาที่เคยทําให้ทุเรียนไทยโด่งดังไปทั่วโลกได้หายตัวไปจากสาธรารณชนชนนานประมาณ2เดือนไม่ปรากฏรายงานรายการเกม โชว์ชื่อดังหลังจากที่ปักกิ่งลงโทษบริษัทแอนกรุปซึ่งแขวนหุ้น IPO และให้บริษัทบริการทางการเงินออนไลน์แอนกรุปกลับโครงสร้างครั้งใหญ่ลือหึงนะครับถึงขั้นอยู่ในเรือนจำระหว่างโดนสอบสวนนะครับ s u t o n e y s Today รายงานว่าแจ็คมาเจ้าของบริษัทอาลีบาบาชื่อดังเทียบเท่านะครับเจฟ เบโซนนะครับเจ้าของอเมซอนและอย่างเป็นเจ้าของบริษัทแอนกรุปนะครับบริการการเงินด้านอินเทอร์เนต็ตหายไปจากสาธารณะนานตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับครั้งนี้เขาขึ้นปรากฏตัวในฟอรัมสัมมนาธุรกิจการเงินที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งในเวลานั้นเขาได้ออกโรงตำหนิระบบกำกับด้านการเงินของปักกิ่ง นะครับและส่งผลทำให้บริษัทฟินเกนแอนด์กรุ๊ปถูกแขวนหุ้น IPO 37,000ล้านดอลลาร์สหรัฐรอยเตอร์ก็บอกว่าในเวลาต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกาย,ยนอ้างอิงจาก The Financial Times นะครับแจค็คหมาไม่ปรากฏตัวในรายการเกมโชว์สุดท้ายฮีโร่ผู้นำธุรกิจแห่งแอฟริกานะครับ โฆษกของอาลีบาบานะครับกล่าวให้สัมภาษณ์ว่าการเปลี่ยนอย่างกระทันหันมาเนื่องมาจากตารางเกิดชนกันนะครับการหายตัวไปราวสองเดือนที่สร้างความประหลาดใจให้กับโลกโซเชียลมีเดียนะครับเป็นอย่างมากถึงขั้นลือไปต่างๆนานา Business Today ช,ชีวช้ว่าผลที่ออกมาในเวลานี้แจคหมาอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับได้ทำให้เกิดการคาดเดาต่างๆนานาว่าบุคคลที่ถูกจับ จัดให้เป็นหนึ่งในคนที่ร่ํารวยที่สุดในเวดานี้อาจอยู่ในเรือนจําหรือถูกควบคุมให้อยู่แต่ในที่พักซึ่งหายตัวไปอเข้าบังเอิญตรงกับบรรดาสื่อจีนรัฐบาลแผ่นดินใหญ่เล่นงานเขามากขึ้นนะครับโดยหลังจากที่แจ็คมาวิวิจารณ์ปักกิ่งนะครับสื่อจีนก็ตั้งฉายา,ยาเขาว่าลุงม,ม้านะครับตามแท้ของเขาที่มีความหมายว่าอาชานะครับมาเป็นเจ้าของธุรกิจ ผีดูดเลือดที่กระหายเงินและมีความโวดร้ายให้ภาพลักษณ์หมาลักษณะเปรียบคนจนตามสื่อจีนที่โปรรัฐบาลปักกิ่งนะครับเอเชียชามซึ่งมีสื่อที่อยู่ในฮ่องกงได้มีการรายงานเรื่องนี้ของแจ็คหมาว่าเวลานี้แจ็คหมากำลังอยู่ตกอยู่ในการสอบสวนโดยได้อ้างอิงจากรายงานของกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน นะครับนังสพิมพ์ PeopleDaily บอกว่าแจ็คหมาถูกสั่งไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศนะครับซึ่งรายงานของนังสพิมพ์ PeopleDaily ในเดือนพฤศจิกาย,ยนรายงานว่าแจ็คหมาไม่สามารถนำอาลีบาบาได้ขึ้นถึงขั้นระดับนั้นได้โดยปราศจากนโยบายของพรรคนะครับมายุนนะครับถือว่าร้อนแรงจากการปราศจากการสนับสนุนนโยบายแห่งชาติอาลี จะไม่วันขึ้นจากอาณาจักรธุรกิจนะครับล้านล้านดอนลลาร์สหรัฐได้นะครับซึ่งนอกจากแจ็คมาแล้วนะบิสเน s ทูเดย์รายงานว่านักธุรกิจอีกรายหนึ่งคือหลิวเชียงตงนะครับเจ้าของเอ c จดีดอทคอมกำลังถูกกฐบาลปักกิ่งสอบเช่นกันนะครับการสอบสวนแจ็คมาทำให้หุ้นอาลีบาบาตกควบไปถึง1ใน4ตั้งแต่จุดสูงสุด ทำให้หมาหายไปถึง1 0 0 0ัล้านดอลลาร์สหรัฐในคราวเดียวและส่งผลทําให้เขาตกอันดับมาอยู่อันดับ3ของบุคคลที่ร่ํารวยที่สุดในจีนแทนอ,อย่างช่วยไม่ได้ปัจจุบันแจ็คหมามีความมั่นคงทั้งหมดราวมั่งคั่งนะฮะรวม63.1พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอ้างอิงจากดัชนีวัดความมั่นคั่งของบูมเบิร์ก นี่คือปรากฏการณ์ของแจ็คหมาที่เกิดขึ้นสาเหตุอะไรแจ็คหมาหายไปไหน, <c oughs> นตอนนี้ก็โดนสอบสวนะประการแรกนะครับทำไมก็ทำอะไรอยู่ยก็โลโบไฟนะครับทำไมเป็นต้นเหตุอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาอยู่ในสภาพนี้บริษัทของเขาร่วงแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลจนหนูล่วงนะครับจากบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดของเอเชียเป็นอันดับ3ามของเอเชีย ก็เพราะคำพูดของเขาที่ไปทำการโจมตีนะครับรัฐบาลของจีนจีนเด็ดขาดนะฮะคอมมิวนสิสต์ไปเล่นงานเขาปุ๊บเขาจัดเลยเขาไม่หลอไม่เสียเวลานะครับต่างจากประเทศไทยด่าแล้วด่าอีกด่าแล้วด่าอีกใช้เวลานานแจ็คมาเป็นผู้ที่ร่ำรวยฮะแต่ก็พอโตขึ้นโตขึ้น,นมีอำนาจมากขึ้นก็อาจจะเรียกว่าพองมากขึ้นนะพอพองมากขึ้นเสร็จทีนี้ก็ สีชิ้นผิงก็คงจัดให้นะฮะแจ็คมาก็เลยต้องโลบโปรไฟล์และถูกกระบวนการสอบสวนพอเป็นขา่าวเรื่องกระบวนการสอบสวนขึ้นมาทําให้ธุรกิจของแจ็คมาดาวลงไปเลยทีเดียวทําให้ต้องมีการโลบโปรไฟล์และหายไปจากหน้าสื่อจนถึงปัจจุบันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี กอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เกียรติวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กกลักนใแม้จะจับมือไม่ง่ายได้ทนไว้ก่อนเ mm. ลากันคงมีวันแค่เราต้องยอมหากเธิจะ mm. ขอแค่ใจยังยิ้มและยังคงคิดถึงกัน ใจตรงนั้นแค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเล้วไวไ้เลยผ่านระก่อนรอวันพกันหลอกง้อยังเสียส่งใจไปกดเื่อ ไปได้รับเชื้อแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นจะดูแลรักษาร่างกายและความสะอาดของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะสนใจไปกอดกอดกอดนะคะรู้ว่าเหนื่อยกันมากๆเป็นกำลังใจให้นะคะคคไว้ไม่นานเาห,าน,เหาาานื่อกันมากๆเป็นกำลังใจให้นะค

ซ <Saint millionaire. S 2> ู ohn, ้ซูค่ะซู้ซูค่ะเลิฟเนะคะแค่อยู่ที่บา ให้วันเลยไว้เลยผ่านรอก่อนรอวันพบกันโลกข้างนอกยิงเสียงส่งใจไปกอดย e a c t และไม่นานจะได้พบกันบ<ป>้านกันก่อนให้วันเลยไว้เลยผ่านรอก่อน